คลิปนี้ครับ มาดูพาเวลเน็ตเวดนะครับ ตัว หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง นะครับ เท้า ห้าสิบห้า นะครับ เท้าหลักเท้าขวานะครับ ตำแหน่งหลัก แอล ดับเบิลยู นะครับ ตำแหน่งรองนะครับ ซี เอ็ม แล้วก็ แอล เอ็ม นะครับ พลังงาน ห้า ดาว skill สี่ ดาว stat ก็ประมาณนี้ครับ ความเร็วเหลือใช้ครับ ยิงดีครับ ส่งดีครับ เลี้ยงดีมากนะครับ สภาพร่างกายก็ไม่แย่ครับ meta ตัวเล็กนะครับ meta นี้ work rate ดีครับ สูงกลางครับ พลังแฝงมีฟรีคิก เตะขวางสนามครับ ยิงไกลแล้วก็playmaker นะครับ ไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยครับ มาเทนครับ แทงมาครับ แทงต่อมาเน็ตเวดช่องนี้แล้วหลอกหนึ่งที แล้วยิงไปนิ่มๆครับ ครับให้มากุลิตครับ กุลิตยิงมาติดเซฟแต่เน็ตเวดตามมาเก็บแล้วยิงไปเรียบร้อยครับ มาร์ติเนสแทงมา บาเทนให้ต่อมาที่เน็ตเวดครับ พาไปเองครับ เน็ตเวดแล้วยิงไปเรียบร้อยครับ มาร์ติเนสครับ โอลิเซ่เบิร์นมา บาเซนแทงมาช่วงนี้ครับครับ ตรงกลางมีครับ เน็ตเวดเติมมาแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมปาดมาแล้วยิงไปเรียบร้อยครับ ให้มาครับซีดาน เบิร์นเร็วมาครับ ทางขวาโอลิเซ่ครับ พาขึ้นมาเองครับ ตรงกลางมีครับ ปาดเข้าในมา tap in เข้าไปเรียบร้อยครับ โอลิเซ่ครับ ออกซ้ายมา บาเซน บาเซน ยิงไปติดแต่อยู่ถูกที่ถูกเวลาอีกแล้วครับ เน็ตเวด บาเซนเข้ากลางมาครับ ซีดานต่อมา เน็ตเวด เน็ตเวดพาไปแล้วยิงไปง่ายๆครับ จังหวะนี้ บาเซนครับ แทงมา ลูกนี้ครับ ยกต่อมาอีกที เน็ตเวดยิ้มไปเรียบร้อยครับครับ ออกซ้ายมาครับ ออกซ้ายสุดมาครับ เน็ตเวดดึงหนึ่งทีแล้วสวยครับ จังหวะนี้ โอ้โห ยังเทพครับ แล้วยิงไปนิ่มๆครับ ซัมบอต้า ซัมบอต้าลากออกขวามาครับ ซัมบอต้าดึงนิดนึง เข้ากลางมา ยังได้ครับ ยกมาลูกนี้เน็ตเวดไปเรียบร้อยครับ กุลิตครับ กุลิตออกขวามาครับ โอลิเซ่ เข้ากลางมา บาเซนให้มา แล้วก็ยิงไปเรียบร้อยครับ โอลิเซ่ครับ แทงมาช่วงนี้สวยครับ ครับ ครับไปเองครับ ข้างในมีสองครับ ครับ ตัดเข้ามาเน็ตเวท tap in ไปครับ ครับ แทงออกขวามา โอลันครับ โอลัน speed เหลือๆครับ ตรงกลางมีครับ แล้วก็แทงไป tap in ไปครับ มุมเดิมๆ สูตรเดิมๆนะครับ แล้วจังหวะนี้สวยครับตัดบอลได้ครับเทโอ เข้ากลางมาบาเซนทางซ้ายมีครับไปแล้วครับออกซ้ายครับ แล้วตัดเข้าในมาครับตัดมาแทงต่อมาครับ tap in ง่ายๆครับ คว้างมาครับบุฟฟอนจะสวนแล้วครับจังหวะนี้ ให้มาครับ บาเซนครับ ไปนะครับเน็ตเวทโอ้โหดูช่องนี้ครับสวยงามครับการหาช่องครับแล้วก็ยิงไปง่ายๆครับ ไมคอนออกขวามาครับเวลาครับ บาเซน ครับไปครับเน็ตเวทไปครับ หาช่อง คมกริบครับ เน็ตเวท โอ้โหต่อตรงนี้ครับไปแล้วครับเน็ตเวทครับ เน็ตเวทไปเองครับเน็ตเวท เข้าในมาเอาล่วงไปหนึ่งแล้วยิงไปเรียบร้อยครับ ครับ ให้มาเน็ตเวท เน็ตเวทยังไงครับ ยังไปเองได้ครับแล้วเปิดมาลูกนี้มงไปเรียบร้อยครับ ครับ อืมยังได้ครับตอเลส แล้วเบิ้ลเร็วมาโอ้โหช่องนี้เน็ตเวท ยิงไปเลยครับด้วยซ้ายครับ เปิดมาลูกนี้มงเคลียร์มาเน็ตเวทเก็บได้แล้วส่องเลยโอเคครับเหลือๆครับ ยังไง แทงมายังได้ครับเน็ตเวทแล้วยังได้ครับยังได้ครับคุกคลิกครับแล้วยังได้ครับ <laughs> แล้วยิงเลยโอเคครับ โอ้โห เมสซี่ เมสซี่พาขึ้นมาครับล็อกเข้าในมาเมสซี่ ให้มาเน็ตเวท tap ไปเรียบร้อยครับโอ้โห เอาสวยครับครับจังหวะนี้หลุดเลยครับเน็ตเวท ไปครับเน็ตเวทแล้วส่องเลยครับ บองเมสซี่ครับ สวยครับโอเวรัน ขวาสุดไอ้ซ้ายสุดมีครับ มั่วไปหมดแล้วตอนนี้เน็ตเวทโอ้โหหลุดเป็นทุ่งขนาดนี้ครับยิงไปเรียบร้อยครับ ยังไงเอ้ยไมคอนตัดบอลได้ครับไปแล้วครับไมคอนขวามีครับ นี่ครับออกขวาสุดมาครับ โอเวรันครับ ให้ต่อมาตรงกลางแล้วจิ้มไปยังได้ครับเนเวทสวยงามครับ สวยครับ ตูเล่ ให้มาซีดานทางซ้ายมีครับ ไปครับเนเวทเนเวทยิงเลยโอเคเรียบร้อยครับ เจอราร์ด ซีดานครับเนเวทไปครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับไปครับโอ้โหดูช่องนี้แล้วยิงไปโอ้โหคนใจก็ดีคนหาช่องก็ดีครับจังหวะนี้ สุดๆครับ ครับ ครับยังไงครับ ครับจะไปเองครับข้างหน้ามีครับ ซ้ายสุดก็มีครับแล้วยองเปิดมาแล้วเน็ตเวทสวยครับเก็บได้แล้วเกี่ยวเข้าในมาแล้วปั่นเลยโอ้โห ครับ ให้มาเน็ตเวทครับ คืนมาครับอีกที แล้วคืนมาเน็ตเวทอีกที แล้วเข้ากลางมาซีดาน แล้วคืนมาเน็ตเวทอีกที แล้วคืนมาซีดาน แล้วคืนมาเน็ตเวทอีกที โอ้โห จนมีช่องแล้วยิงไปเรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพาเวลเน็ตเวทนะครับ ข้อดีหลักๆนะครับ หาช่องดีมากนะครับ แล้วก็ทำทางดีนะครับเลี้ยงลายดีนะครับ มันจะมีจังหวะที่วิ่งตัดเข้ามาตรงกลางนะครับ ได้หลายจังหวะนะครับ เพื่อหาช่องไปยิงได้นะครับ แล้วก็ยิงคมทั้งสองเท้านะครับ แล้วก็คล่องนะครับ meta นี้ตัวเล็กตัวคล่องได้เปรียบนะครับ ยิงสองเท้าอีกยิงได้เปรียบเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เก่งทั้งสองโหมดนะครับ Head to Head ก็เก่ง Manager ก็เก่งนะครับ ยิงได้แทบทุกเกมนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมกับประตูแทบทุกเกมนะครับ ถึงแม้ โอ เวอร์ออ จะแค่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันยังเก่งนะครับ ยังไปต่อได้นะครับสำหรับตอนนี้ โอ อ ก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็คือจริงๆได้มาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าดองนะครับสารภาพตรงๆนะครับ ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาทำนะครับ แล้วก็มีคลิปอื่นปล่อย ตัดหน้าไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ราคาตอนนี้นะครับ เจ็ดร้อย แปดร้อย ล้านนะครับ ไม่มีขายนะครับ อ่า นี่เม็ดแดงประมาณ แปดร้อย ล้านนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ตอนนี้ตัวที่ดูดีกว่าสำหรับผมก็นี่ครับ จอร์จเบส ริเบรี่ องลี แล้วก็ควิชา แค่สี่ตัวนี้เลยนะครับ แต่อย่างจอร์จเบส ริเบรี่ ควิชาเนี่ย พลังงานมันแค่สี่ดาวนะครับ ส่วนเน็ตเบสอะเป็นห้าดาว เออ อีกอย่างนะครับ ข้อดีนะครับ พลังงานห้าดาวนะครับ ใช้ได้ทั้งเกมไม่ต้องหาตัวมาเปลี่ยนนะครับ ก็ส่วนตัวผมยังไม่เปลี่ยนนะครับ ยังคงใช้หนึ่งร้อยเจ็ดต่อไปนะครับสำหรับ ไอ ดี ผมตัวหลักนะครับ ก็เหมือนมันจะมี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มานะ ถ้าคลิปนี้ปล่อยไปมันอาจจะมาแล้วก็ได้นะครับสำหรับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถ้าตำแหน่งยังเป็น แอล ดับเบิลยู ผมก็จะเปลี่ยนเป็น เน็ตเบส นะครับ ตัว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถ้ายังไม่มาก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ หรือยกเว้นว่าจะเปิดได้ตัวอื่น ก็อาจจะเอามาลองเล่นดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เน็ตเวท นะครับ ใครที่มองหาปีกซ้ายนะครับ ที่เป็นเมตาแล้วก็คุ้มค่ากับราคานะครับ ไม่ติดเรื่อง โอ เวอร์ออล เท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำตัวนี้นะครับ พาเวลเน็ตเวท หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ด้านล่างนะครับ ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ